วันนี้นะครับมาดูตัวที่ใช้ดูความแรงของเทรนนะครับก็คือ ADX นะครับแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยผมคาดว่าก็คงจะเป็น EMA RSI นะครับแล้วก็ตัว Parabolic SAR ซึ่งก็คงจะเป็นซีรีส์ของ EMA ก็คงน่าจะหมดประมาณนี้แหละครับ ทีนี้นะครับก็ขอทบทวนนิดนึงนะครับซึ่ง เรากำลังอยู่ในส่วนของการเทรดแบบ trend following อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยพอเทรดแบบ trend following เนี่ยแน่นอนว่าเราจะดูว่าทิศทางของเทรนหลักเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับถ้าเทรนหลักเนี่ย มันเป็นขาขึ้นเราจะโฟกัสที่การซื้อเท่านั้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเทรนหลักมันเป็นขาลงนะครับเราก็จะโฟกัสที่การขายเท่านั้น นะครับซึ่งเครื่องมือนะครับคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเราดู EMA ก็ปกติแล้วเนี่ยเทรนใหญ่นะครับเราดู EMA 200นะครับแต่ว่าครั้งนี้ นะครับตัวเครื่องมือที่ใช้ในการเทรดเนี่ยนะก็จะดูใน time frame ที่เล็กลงมานะครับก็คือ time frame ที่ H1 นะครับดังนั้นเนี่ยผมใช้ EMA 20นะครับแต่หลักการเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาดู EMA 20นะอันนี้ขอโทษนะครับคือจริงๆกราฟนะฮะมันเป็นกราฟของ EMA 200แหละผมตัดศูนย์ออกนะครับแต่ว่ามันก็คือ EMA 20นะครับทิศทางดูเหมือนเดิมนะครับถ้าราคาหรือว่าแท่งเทียนอยู่เหนือเส้น EMA นะครับตรงนี้เรามองขาขึ้นนะครับเราเลือกฝั่งซื้อเท่านั้น นะครับส่วนถ้าเป็นขาลงนะครับก็ดูว่าราคาเนี่ยมันอยู่ใต้ EMA 20 หรือเปล่าถ้าอยู่ใต้ EMA 20 นะครับเราโฟกัสที่ฝั่งขายเท่านั้น ทีนี้มาดูเครื่องมือที่เราใช้ดูนะครับในส่วนของความแรงของเทรนนะครับว่าเทรนเนี่ยมันแรงไหมนะครับหรือว่ามันเป็น sideway อะไรแบบนี้นะครับเราเลือก indicator นะครับที่เป็นเทรนนะครับตัวเนี้ยนะฮะถ้าดูที่ MT4 นะครับเราจะ insert indicator trend นะครับแล้ว ชื่อเต็มมันคือ average directional movement index นะครับหรือว่าเราเรียกย่อๆว่า ADX นะครับบางคนเนี่ยนะฮะเขาอาจจะเรียกว่า ADMI อย่างนั้นก็ได้นะครับคือตัวเดียวกัน นะครับทีนี้วิธีการปรับตั้งนะครับก็ตัว period นะครับก็คือใส่ 14 นะฮะมันเป็น default อยู่แล้วนะครับส่วน level เนี่ย แท็บ level นะครับให้เราเลือกเป็น 30 80 นะครับแล้วมีแท็บให้เราเลือกสีทีนึงนะครับซึ่งแท็บเลือกสีเนี่ย ผมให้เราเลือกนะครับในส่วนของ EMA ของ DMI นะครับที่เป็นบวกเนี่ยให้เลือกสีเขียวเพื่อที่ว่ามันจะได้สอดคล้องกับตัวแท่งเทียนนะครับส่วน DMI นะครับที่เป็นลบเนี่ยนะฮะก็ให้เราเลือกสีแดง นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเหมือนตามเส้นเนี้ยนะครับก็คือเส้น ADX เนี่ย พอเราใส่เลเวลเข้าไปเป็น 80 กับ 30 แล้วเนี่ยนะครับถ้าในกรณีที่มากกว่า 30 นะครับตรงนี้ให้เราถือว่ามันเกิดเทรนละ แต่บางตำรานะครับหรือว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะเลือกที่ 25 ก็ได้นะครับแต่ว่าผมนะฮะ happy ที่ 30 นะครับแล้วก็บางตำราเหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่าถ้าในกรณีที่มันเกิน 30 ไปแล้วนะครับแล้วก็ ตัว ADX เนี่ยมันย้อยลงมานะครับจนถึงระดับต่ำกว่า 40 อย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันอยู่ในช่วงของปลายเทรนแล้วแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะอาจจะเป็น advance ในลำดับต่อไปนิดนึงนะครับแต่ว่าหลักการวันนี้นะครับเอาวิธีที่เราเลือกฝั่งซื้อก่อนนะครับฝั่งซื้อก็คือเราจะเห็นว่าเส้น DMI นะครับที่มันเป็นบวกนะฮะที่เมื่อกี้เนี่ยนะฮะผมให้เราเลือกแล้วเป็นสีเขียวเนี่ย นะก็ถ้าในกรณีที่ตัว DMI เป็นบวกมันอยู่ด้านบนเนี่ยนะฮะก็คือถือว่าตรงเนี้ยมันอยู่ในฝั่งที่เป็น ฝั่งของฝั่งซื้อก็คือ up trend นะครับแล้วก็พอ ADX มันมากกว่า 30ปุ๊บนะครับตรงนี้เราโฟกัสเล่นซื้อได้ ก็คือดู2ส่วนที่มันสอดคล้องกันนะครับถ้าเราดูเฉพาะ ADX อย่างเดียวก็คือดูว่าเส้นอะไรมันอยู่ด้านบนนะครับถ้าเส้นสีเขียว คือ DMI บวกมันอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็พอ ADX นะครับมันมากกว่า 30ปุ๊บเนี่ยนะครับก็คือเล่นซื้อไป อันนี้คือดู ADX อย่างเดียว ต่อมานะครับเรามาดูฝั่งขายบ้างนะครับฝั่งขายเนี่ยหลักการเดียวกันนะครับถ้า ADX เนี่ยนะฮะมันเกิดเทรนเมื่อไหร่นะฮะ ADX เกิดเทรนเมื่อ มันมากกว่าเลเวล30นะครับแล้วเราก็ดูว่าไอ้ตัวเส้น DMI เนี่ยนะครับที่เป็นลบเนี่ยสีแดงอ่ะมันขึ้นมาอยู่ข้างบนเมื่อไหร่นะครับถ้าขึ้นมาอยู่ข้างบนตูมปุ๊บเนี่ยนะครับแล้ว ADX มันเกิน30นะครับนี่ก็คือถือว่าเกิดเทรนนะครับเราก็เล่นฝั่งขาย นะฮะถ้าในกรณีที่ ADX นะฮะมันต่ำกว่า30ลงมานะครับแล้วก็เส้นมันนัวนัวกันเนี่ยนะครับอันนี้คือถือว่าเป็น sideway นะครับดังนั้นเนี่ยช่วง sideway เราก็จะไม่เล่นนะครับถือว่าไม่ใช่ระบบ trend follow อ่ะทีนี้เรามาดู ADX เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรามาดูว่าถ้าในกรณีที่เราเอา ADX เนี่ยนะครับมาใช้คู่กับ EMA 20 นะครับเราจะเซตระบบยังไง มาดูฝั่ง up trend ก่อน นะครับเหมือนที่ผมทบทวนไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็คือถ้า up trend เนี่ยนะครับก็ดูราคานะครับดูแท่งเทียนว่าแท่งเทียนเนี่ยมันอยู่เหนือ EMA หรือเปล่านะครับถ้าแท่งเทียนอยู่เหนือ EMA 20 นะครับอันนี้คือถือว่าเป็น up trend นะครับแล้วก็เรารอเริ่มเทรนมันแข็งแรงเมื่อไหร่เพราะบางครั้งเนี่ยเราจะเจอเคสที่ว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยราคาเนี่ยมันอยู่เหนือ EMA นะแต่ว่าตัว ADX มันยังไม่ได้นะครับดังนั้นตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็น sideway นะครับเราก็รอ2เงื่อนไขนะครับเพื่อให้มัน confirm trend แน่ๆนะครับก็คือราคานะครับอยู่เหนือ EMA 20 นะครับแล้วก็ ADX มากกว่า30 นะครับแล้วก็ DMI เป็นบวกคือเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับขึ้นมาอยู่ข้างบน นะครับอันนี้ก็คือถือว่า อยู่ในเงื่อนไขนะครับเราก็เล่นฝั่งซื้อได้นะครับทีนี้บางครั้งเนี่ยนะครับมันจะมีจังหวะ ที่ตัว เทรนเนี่ยนะครับมันย่อกลับมานะครับเราเรียกว่าลักษณะนี้ว่า retracement นะครับคล้ายๆ retracement เนี่ย ก็จะคล้ายๆหลักการของ Fibo คือราคาเนี่ยนะฮะพอมันชูขึ้นไปสูงแล้วเนี่ยนะครับมันจะย่อตัวเป็นลักษณะซิกแซก ถ้าราคามันย่อตัวนะครับแล้วมาแตะใกล้ๆเส้น EMA 20 อีกทีนึง นะครับเรารอพอราคามันแตะ เส้น 20 นะครับ แล้วก็พอมันแตะแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วพฤติกรรมของราคาเนี่ย เวลามันมาแตะเส้น EMA นะครับ มันมักจะเด้งขึ้น นะครับ ทีนี้เราก็รอว่าให้ราคาที่มันเด้งขึ้นเนี่ย ให้มันแท่งเขียวเนี่ยนะครับ มันกลืนตัวแท่งแดงก่อนหน้านะครับ ในลักษณะของที่เป็น bullish engulfing นะครับ แท่งเทียนที่เราเรียกว่า bullish engulfing นะครับ ก็คือแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยมันกลืนกินนะฮะแท่งสีแดงก็คือมันสูงกว่าไอ้แท่งก่อนหน้าที่เป็นแท่งแดงอ่ะนะครับ แล้วก็ดูเงื่อนไขของ ADX นะครับ ถ้า ADX มากกว่า 30 นะครับ แล้วก็ DMI เป็นบวกนะฮะสีเขียวขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้คือเข้าออเดอร์ นะครับ นี่คือเงื่อนไขในกรณีที่เราจะเล่นฝั่งซื้อที่เป็น up trend ต่อมานะครับ เรามาดูที่เป็น downtrend นะฮะหรือว่าขาลงบ้าง นะครับ downtrend ที่เป็นขาลงนะครับ ก็คล้ายๆเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ADX เนี่ยนะฮะจะต้องอยู่สูงกว่าเลเวล30 นะครับ แล้วก็รอให้ตัว DMI ที่เป็นลบนะครับ ก็คือสีแดงเนี่ยนะครับ มันขึ้นมาอยู่ข้างบน นะครับ ต่อมานะครับ มาดูพฤติกรรมของ EMA บ้างนะครับ EMA 20 เนี่ยนะครับ ที่เป็นตัว downtrend เนี่ย ราคามันจะต้องอยู่ด้านล่างของ EMA 20ถ้าเงี้ยนะครับ มันก็เข้าเงื่อนไขนะครับ เราก็เริ่มสั่งขายได้ นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าราคามันวิ่งในลักษณะซิกแซกนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อราคามัน ลดลงมานะครับ ถึงในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีแรงซื้อนะฮะพอแรงซื้อเนี่ยนะครับ ขึ้นไปนะครับจนราคาเนี่ยนะครับ มันเด้งมาชน EMA 20 นะครับ มันก็มีแรงขายมีครั้งหนึ่งนะครับ เราก็แรอให้ไอ้แท่งเทียนสีแดงเนี่ยนะครับ มันกลืนกินแท่งสีเขียวก่อนหน้า นะครับ นี่ก็เข้าเงื่อนไขนะครับ ในการสั่งขายครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็คือเทคนิคนะฮะที่เราใช้ EMA 20 นะครับ คู่กับ ADX แค่นี้ มี